ตอนนี้นะครับเรามาดู Mainboard ที่บูธ ASRock นะครับ คิดว่า Mainboard ตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งใน Mainboard ที่ร้อนแรงที่สุดในงาน COMPUTEX ก็ว่าได้นะครับ อาจจะไม่ใช่ Mainboard ที่มีเรียกว่าอะไรเป็นพวกเล่น gaming หรือว่าอะไรอาจจะไม่ได้สนใจนะฮะแต่ถ้าเป็นแนวเพื่อนรักนักขุดนะครับ bitcoin นะครับ Mainboard ตัวนี้นี่น่าจะเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับสำหรับหลายๆคน ตัวนี้ก็คือ ASRock เอช หนึ่งร้อยสิบ นะครับ Pro BTC Plus นะครับ จุดเด่นเลยก็คือมี สล็อตครับ พี ซี ไอ Express เป็นสำหรับติดตั้งการ์ดนะฮะได้ทั้งหมด ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูตรงนี้แล้วกันครับว่าติดตั้งได้ทั้งจริงๆกี่ตัวนะครับ จากเครื่องที่อยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้กำลังขุด ขุดอยู่จริงๆนะครับ ทำงานจออยู่ตรงนี้ฮะมอนิเตอร์ นะครับ การ์ด ใช้ อาร์ เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับว่าใช้ต่ออยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวดูสายนิดนึงฮะเผื่อ ตัวนี้เหมือนต่ออยู่แปดการ์ดนะฮะ เดี๋ยวลองดูว่าทำงานจริงทั้งหมดแปดการ์ดหรือเปล่า ตรงนี้สี่แล้วนะครับ ตรงนี้อีกสี่ครับ เอามือดูนิดนึง ก็ทำงานทั้งแปดการ์ดนะฮะก็เรียกว่าเป็น ก็ช่วยประหยัดต้นทุนนะครับในการ ประกอบ ชุดสำหรับการขุดเหมืองนะครับขุดบิตขุดเหรียญนะครับขุด bitcoin กับ Mainboard รุ่นนี้ครับ เอช หนึ่งร้อยสิบ Pro BTC Plus นะครับ สเปคที่ใช้ขุดตอนนี้นะครับเป็นสเปคนี้ครับ Core ไอ เซเว่น นะครับ จริงๆคิดว่าตอนที่ใช้ขุดจริงคงจะไม่ได้ใช้ ซี พี ยู แรงขนาดนี้ฮะอาจจะใช้แค่ Celeron หรือ หรือหรือ Pentium ด้วยซ้ำนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจนะครับจาก ASRock ครับ